นะครับสวัสดีครับเมื่อนี้กับช่องน๊อตลูกชายหล่านะครับกับพามาเที่ยวที่ เขื่อนสิรินธรครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่เลยบรรยากาศ ครับด้านนี้ก็จะเป็นเขื่อน มีเรือขายของซุ้มนะครับแพนัง มีแพนังนะครับจะแพนแพนแพนไป นี่แพนให้รอบๆเลยให้ชมรอบๆครับฝั่งนี้ก็จะเป็นซุ้มนั่งกินข้าวครับ บรรยากาศ บรรยากาศอย่างดีเลย
อุ้ยไผมา
นี่เลย อันนี้ลูกชายเป็นตัวน้ำอีกแล้วลูกชาย
เดี๋ยวเขาทายแล้ววะ
ใช้สิเป็นตัวใช้ ป่ะ
อู้หันเจ็บตูดเลย
เย็บตูดกระโดดสูงเว้ยคุณนะครับ เพื่อจะขึ้นไปพุ่นเด้ ขึ้นไปกระโดดน้ำได้ลูกชายคุณนะครับขึ้นไปแล้ว นี่เลยทดสอบความสูง ทดสอบความสูงครับ น้องแทนกระโดดเลยเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอ เอาเลย เอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โดนเลยลงไปเรียบร้อย ขึ้นมาแล้ว โอ้ยม่วนเลยครับเนี่ยสงกรานต์ แต่ว่าก็ยุคโควิดครับ แม่เพิ่นก็สิมานั่งกินข้าวเออก็จะมีพ่อค้ามาขายขายบักม่วง มีบักม่วงมีบักถั่วดินขนมนี่ครับ ขนมอหย่างขนม <laughs> ขนมสายไหมเหรออย่างนี้ โรตีสายไหม ครับอันนี้ก็ปังขนมปังปิ้งอ๋อครับ จังซีเลยครับ เขาอยู่แพร่อะไรก็แพร่
แค่โลมา
โลโลมาซีฟู้ดอ่าโลมาซีฟู้ดครับมันก็สิ มีหลายแพร่ให้เลือก แล้วแต่เขาสินั่งแต่มีอาหารในสั่งกิน ครับเอาลำโพงบลูทูธมาเปิดครับนี่เลย กินเหล้ากินเบียร์ได้โอ้
อย่าพูดแบบนั้นดิ อย่าพูดแบบนั้น
บ่ กินเหล้ากินเบียร์ได้ <laughs> เขาไม่ให้กินบ่ กินก็
เขาบ่ให้เว้า
มองผ่อนคลาย
จะมองไม่ดี
บ่ แฟนครับ
เพราะว่าเขาก็ยังมีขายเป็นเวลาเด้มีป้ายติดขายเป็นเวลา
อ๋อ เอ้ายายเก็บของแล้วบ่นะ เตรียมสิเมื่อบ้านแล้วครับ นี่เลย เอาสิกลับแล้วบ่นี่ นี่เลยครับซุปบวมนางบางนี่ละซุปนี่ครับซุปยี่สิบสามครับ งวดจะมาละยี่สิบสามเด้อสองสามสามสอง <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปก่อนนะครับ แล้วจะ รีวิวให้เบิ่งอีกครับเขื่อนสิรินธรครับ ข้างบน ข้างบนจะเป็นลานจอดรถ ลงมาเนี่ยก็จะเป็น แพนแฟนซีเลย บรรยากาศดี น้ำเย็นสบาย